เรื่อง การตั้งค่าและการกำหนดความปลอดภัยใน Microsoft Windows การตั้งค่าและการกำหนดความปลอดภัยใน Microsoft Windows สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง เลือกไปที่ Start สอง ตั้งค่า สาม เลือกไปที่การปรับปรุงและความปลอดภัย จากนั้นคลิกไปที่การรักษาความปลอดภัยของ Windows เปิดการตั้งค่าความปลอดภัยของ Windows ซึ่งจะมีไอคอนแสดงสถานะระบุระดับความปลอดภัย สีเขียวหมายถึง ไม่มีการดำเนินการที่แนะนำในขณะนี้ สีเหลืองหมายถึง มีคำแนะนำด้านความปลอดภัยสำหรับคุณ สีแดงหมายถึง คำเตือนว่ามีบางเรื่องที่ต้องการความสนใจในทันที หากขึ้นสีเหลืองหรือสีแดง หรือว่ามีไวรัสในอุปกรณ์ของคุณให้เลือกการสแกนแบบเร็วในความปลอดภัยของ Windows ก็คือคลิกไปที่การอัปเดตและความปลอดภัย จากนั้นเลือกไปที่การป้องกันไวรัสและภัยคุกคาม หากสแกนแล้วไม่พบปัญหา แต่ยังคงกังวลอยู่ เราสามารถตรวจสอบอุปกรณ์ให้ละเอียดถี่ถ้วนได้ยิ่งขึ้น โดยการเรียกใช้สแกนขั้นสูงในความปลอดภัยของ Windows ก็คือ หนึ่ง เลือกการอัปเดตและความปลอดภัย เลือกความปลอดภัยของ Windows แล้วเลือกการป้องกันไวรัสและภัยคุกคาม จากนั้นเลือกตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งในการสแกน ซึ่งจะมี หนึ่ง การสแกนแบบเต็ม คือการตรวจสอบไฟล์และโปรแกรมที่กำลังทำงานบนอุปกรณ์ของคุณ สอง การสแกนแบบกำหนดเอง คือสแกนไฟล์หรือโฟลเดอร์เฉพาะ สาม สแกน Microsoft Defender แบบออฟไลน์ หรือรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ของคุณและเรียกใช้การสแกนแบบละเอียด ก่อนที่ Windows จะโหลดเพื่อตรวจจับมัลแวร์ที่แอบแฝงโดยเฉพาะ จากนั้นเลือกสแกนเดี๋ยวนี้ค่ะอุปกรณ์ของคุณ หรือการสแกนแบบกำหนดเองหรือก็คือการสแกนไฟล์หรือโฟลเดอร์เฉพาะ และ สาม การสแกน Microsoft Defender แบบออฟไลน์ คือรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ของคุณและเรียกใช้การสแกนแบบละเอียดก่อนที่ Windows จะโหลด เพื่อตรวจจับมัลแวร์ที่แอบแฝงโดยเฉพาะ จากนั้นเลือกสแกนเดี๋ยวนี้